สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขแปดทิศพิชิตความจน งวดวันที่1กันยา ให้เลขเด่น 9 กับ 5 ชุด 2 ตัว 90 50 91 51 92 52 93 53 94 54 96 56 97 57 98 58 ฟันธงบนงวดวันที่1กันยา ให้เลขเด่นบน 2 ชุด 2 ตัว 26 29 เลขแม่นล่างงวดวันที่1กันยายน ให้เด่นล่าง 6 ชุด 2 ตัว 60 64 67 69 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ